มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าที่มานวดกับเราได้ หนึ่งเลย ลูกค้าจะไม่เชื่อมั่นในตัวเรา และเขาก็ไม่อยากที่จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกต่อไป สอง เมื่อเขาไม่เกิดความเชื่อมั่น เขาก็จะไม่แนะนำคนอื่นๆ ให้มาใช้บริการกับเรา ทำให้เราพลาดโอกาสในการขยายฐานลูกค้า พลาดโอกาสในการเติบโตธุรกิจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าที่มานวดกับเราได้ ลูกค้าจะเกิดความเชื่อมั่น เกิดความมั่นใจ และอยากที่จะกลับมาใช้บริการกับเรา เขาอยากที่จะบอกต่อ อยากจะแนะนำคนที่เขารู้จักให้มาหาเรา และเมื่อนั้นธุรกิจของเราก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สำหรับใครที่อยู่ในวงการนวด และอยากพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของตัวเอง เพื่อโอกาสในการขยายธุรกิจ พาตัวเองเข้ามาอยู่ในคอร์สนี้ให้ได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถ inbox สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้